สวัสดีทุก
สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านเข้ามาดูแปลงของ มะเขือเจ้าพระยา ดาวิกาครับบริษัทอีสเวส ลักษณะเหมือนอาการ ไนโตรเจนสูงหรือเกิดอาการบ้าใบ แต่ว่าดูภายนอก โดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเกิดจากสาเหตุของไรขาวที่มันมีอาการใบที่ ห่องอขึ้นครับอีกตัวนึงก็คือเกิดจากเพี้ยจักจั่นผมพยายามหาเพี้ยจักจั่นให้ทุกท่านดูนะครับ ผมเชื่อเลยว่ามันจะต้องมีเพี้ยจักจั่นเพราะว่าอาการนี้เขาเรียกว่าอาการที่ว่า อาการของเบิร์นจากเคมีของเพี้ยจักจั่นผมจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วมันชื่ออะไรครับน่าจะชื่อ hop burn ใช่ครับ แล้วก็ มีไวรัสร่วมด้วยคือจริงแล้วเนี่ยตัวไรเนี่ยเป็นตัวแพร่กระจายไวรัสด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นเกิดจาก แมลงบินอย่างเดียวนะครับ ยิ่งแปลงไหนเนี่ยยิ่งเกิด อาการไวรัสแล้วมีเพี้ยจักจั่นแล้วก็มีไรร่วมด้วยเนี่ยมันก็จะเกิดอาการ ของ ไวรัสได้รวดเร็วครับ ถ้าอย่างไรเราพยายามดูแลใส่ปุ๋ยให้เต็มที่ครับอย่างเงี้ยเหมือนพี่เขาพยายามแล้วนะครับก็เกิด ไนโตรเจนสูงนะใบแต่ว่าใบมันเล็กมันไม่สามารถกระจายได้ถ้ายังไงเนี่ยเราจะเสริมความแข็งแรงด้วยปุ๋ยที่มันมีครบทุกตัวเช่น13 13 21หรือว่าจะเป็นตัวที่เราต้องการบำรุงในส่วนที่มันเป็นของโคลอฟิลหรือโคลอพลาสเป็นตัวช่วยในการให้มันสังเคราะห์อาหารได้ดีขึ้นก็ให้ใช้ไนโตรเจน สูงขึ้นหน่อยอาจจะบวกกับ1500หรือว่าจะเป็น15 1600หรือเปล่านะผมจำไม่ได้นะแมกนีเซียมไนเตรตอ๋อ1100ครับใช่ครับก็จะ มีเชื้อราบ้างครับแสดงว่าแปลงนี้ก็ขาดการบำรุงอยู่นะกลุ่มไซโกมาตา เห็นไหมฮะคุณจะเห็นสปอร์ของเขานะฮะเป็นจุดดำๆไซโกมาตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับเป็นไซโกมาตา เป็นถุงสำหรับเก็บสปอร์เพื่อในการ ขยายพันธุ์ก็เราจะสามารถใช้กลุ่มของไตอะโซนเอยโพโคลาดเอยหรือว่ากลุ่มของเจ้าตัว อิมิดาโซนนี้ก็ใช้ได้ครับก็สามารถกำจัดเจ้า ตัวกลุ่มของไซโกมาตาของเชื้อราในไฟลัมนี้ได้ครับผม มาดูรวมๆแล้วก็แปลงนี้ก็ ขาดการบำรุงนิดนึงนะครับ ถ้ายังไงก็พยายามฉีดให้มันทีๆหน่อยฉีดบำรุงให้มันทีขึ้นใช่ครับราคา มะเขือกำลังพุ่งพยายามเอาใจช่วยทุกท่านนะครับดูภาพรวมแล้วมันก็โอเคอยู่นะครับแต่ว่าขาด อะไรขาดไนโตรเจนครับขาดไนโตรเจนขาด ปุ๋ยตัวกลางตัวท้ายเพื่อว่ามันจะสมดุลในการ การเจริญเติบโตของมัน เพราะว่าพืชเนี่ยถ้ามันขาดตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันจะดึงลงไปเลยครับ สมมุติว่ามันขาดฟอสฟอรัสเนี่ยมันก็จะดึงไม่ให้ธาตุอื่นทำงานได้ดีด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องเติมทุกธาตุทุกอาหารนะครับ และเราจะต้องเข้าใจด้วยว่าพืชเราจะต้องการธาตุอาหารอะไรเป็นพิเศษ ถ้ายังไงก็ต้องฉีดกันไว้ครับธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรอง NPK เราใส่ให้ครบครับ ใบมันไม่สามารถขยายได้เลย คุณจะเห็นเพลี้ยจักจั่นกับแมงวีขาวนะครับ ฟื้นฟูวันนี้เอาโปรโมเตอร์มาครับเดี๋ยวคอยดูโปรโมเตอร์จะช่วยฟื้นขนาดไหน เป็น biostimulant ที่จะช่วยให้ พืชทำงานเหนือกว่า NPK แล้วว่าธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรองได้อย่างไร คอยดูศักยภาพนะครับ เดี๋ยวรอบหน้ามาดูกัน ถ้ายังไงใส่ครบทุกธาตุไว้ดีที่สุดครับ เสริมน้ำ เดี๋ยวดกครับวิธีการแก้ไขเนี่ยก็คืออาจจะตั้งตัดแต่งกิ่งหน่อยเพื่อลดปริมาณไนโตรเจนแล้วก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปปุ๊บเนี่ย ความเข้มข้น ของปุ๋ยเนี่ย มันก็จะสามารถเลี้ยงไปในส่วนต่างๆได้ดีขึ้นครับไม่วิ่งไปสเปะสปะในระบบลำต้น ก็พยายามตัดแต่งกิ่งให้ดีนะครับ นี่ครับลักษณะของเซโกมาต้าก็จะเป็นแบบนี้ เป็นจุดๆหลายคนเรียกว่าราขนแมวฮะ ก็จะใช้